มาทำอะไรแถวนี้
ฉันต้องหายาจากหลวงปู่มาให้พ่อกับแม่ฉันจ้ะพ่อกับแม่ฉันไม่สบายมากอะ
ย้ายไปอยู่กับป้าปลายนาใช่ไหม เดี๋ยวก่อน จะเดินไปได้ไงฝนตกจนทางข้างหน้ามันเป็นโคลนไปหมดแล้ว
แต่ยังไงฉันก็ต้องไปจ้ะพ่อกับแม่ฉันรอยายอยู่
เดี๋ยวฉันพาไปเอง ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่กับหลวงปู่มาตั้งแต่ เด็ก หากตอนนั้นฉันรู้จัก ดีมากจ้ะ
ฉันรักพี่นาคจ้ะ
นั่งท้องเลยเว้ยแป้น
กูทำอะไรให้มันมันก็ไม่ใช่ความผิดของอีแป้นนะเว้ย
ครับ เดินยังไงมาชนมึงอีแป้นฮะ
ฉันยังไม่ได้ชนเลยนะยาย
ใช่อีแป้นต่างหากที่ผลักนาคล้มกูเห็นนะเว้ยปากปลาร้า
ปากปลาร้าอะไรวะกูไม่ขายปลาร้าเฉยๆเว้ย
เอ้าก็ปลาร้าที่มึงขายก็มาจากปากเน่าๆของมึงนั่นแหละ และปากดีนั่นน่ะโอ้ กูนี่ตอนลงทอดว่าผีเข้ายัดปากมึงซะก็ดี
ยายไม่ต้องหาเรื่องฉัน
จะทำไมวะ กูหาเรื่องว่ารู้ชีวิตแล้วมาชีพเขานี่หมอตอแย
หมอตำแยเว้ย
ใช่ แล้วทำไมหมอตอแยที่เจ้าคิดเจ้าแค้นโกรธมากไปอยู่กินกับหน้าแทนที่อยู่กินกับสร้อยหลานสาวข้างตอแย
เงาะแกพูดอะไร นาคจ๊ะนาคอย่าไปฟังเงาะมันนะจ๊ะฉันเห็นพี่มากเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเท่านั้น ส่วนมากฉันรู้สึกถึงชะตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้วนาคสอนฉันทำกับข้าวร้อยมาลัยผ้าจนใครๆก็ชมว่าฉันฝีมือดีเป็นแม่บ้านแม่เรือนทั้งหมดมันก็เป็นเพราะว่านาค จริงหรอกจ้ะสร้อยเป็นเพราะสร้อยหมอ นาคดีกับฉันขนาดนี้จะให้ฉันคิดอะไรกับพี่มากได้ไงล่ะจ๊ะ ฉันดีใจกับพี่ด้วยซ้ำที่มีคนดีอย่างเพื่อนฉันคอยดูแล
ขอบใจประสบ คุยกับผู้ใหญ่ใครใช้ให้มึงเดินหนีไม่มีใครเคยสั่งสอนหรือไงฮะตัวเสนียดยาย
ความจริงเน่าไม่ใช่ตัวเสนียดนะจ๊ะยายก็แค่ตอนที่มันย้ายเข้ามาบางพระโขนงของเราก็แค่เกิดอาเพศยังไม่ทันเข้าพรรษาฝนก็ตกน้ำท่วมโรคหาก็เข้ามาระบาด ขนาดพ่อแม่อีนาคเองยังมันหาตายหนีไปเลยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าตัวเสนียดไม่ได้หรอกจ้ะเขาต้องเรียกว่าตัวอัปรีจังไรจ้ะยาย
หวังเป็นตัวมึงจริงๆไอ้บ้าเมื่อก่อนมึงให้เป็นที่รักของชาวบ้านเป็นที่พึ่งของผู้คนที่นี่
แต่ตั้งแต่มึงมีอีนาคมึงก็จะปกป้องมันจนไม่เห็นหัวใคร สักวัน มึงจะต้องเสียใจ มองอะไรหน้าเหมือนแม่เหรอ เรียกเบรกให้ก็เอะอะด่าไปเรื่อย หงุดหงิดเว้ยหาอะไรกินดีกว่า เออเจ๊มีก็เอะอะด่าแต่มึงเนี่ยเอะอะแดก มองอะไรจะแดกหน้ากูหรือไง จะว่าไป นี่ขนาดพี่มาก ชาวบ้านยังรุมหาเรื่องหน้าขนาด แล้วตอนที่พี่มากมาเป็นทหาร น่าจะดีวะ เราดีกว่า ข้าว
ค่ะตอนนี้นะคะแม่นาคกำลังจะทำคลอดนะคะหมอตำแยก็นะคะ
วันไหนมันมาโวยวาย บางไหนนกแตกมาเขาว่ามีคนตาย ตายของลางร้ายจะทำยังไงดีอีนะ ปากเสียปากมึงเลยไป น้องน้องคนลุกลง ทำยังไง หายแล้ว หน้าตายทั้งกลม
เอาทำไงต่อเรียกพระครูทองไหมคะ
โอ้ยกูนึกว่าผีจริงเรียกไอ้กูตอนเอง ไม่เกี่ยวเลยเหมือนตรงไหนเนี่ย มีเวลาให้กูอธิบายสองวันไหมล่ะ แหมเดี๋ยวมึงย้อนกูนะ โยม บอกแล้ว ผีนะมึงน่ากลัวที่หายเลยว่ะ
ตอนนี้เจออะไรก็กลัวไปหมดนะคะกลัวผีแม่นาค
คอยเป็นเล่น แต่นี่มึงเล่นทำจริง เสียงดังครับ นั่นคอหรือว่าเกี่ยวเป้าวะ นั่นดิ กูวิ่งหนีมาใจจะขาดแล้วเนี่ยทำยังไง หน้ากูมาคอละสองคนน่ะ นะ นะ พี่มากพี่บอกมาทำไม ทำให้นางยอมรับความจริงให้ได้ แล้วนางจะเชื่อพี่เหรอ พี่ต้องเป็นห่วงตัวเองด้วยนะ นี่ตอนนี้นางไม่อยู่ ไม่รู้ว่าเขายังคงเป็นนาคคนเดิมของเราอยู่หรือเปล่า ยังไงพี่ต้องทำให้ได้ พี่จะไม่ยอมให้พวกชาวบ้านทำร้ายนาคเด็ดขาด นาคคงดีใจ ที่พี่รักนาคมากขนาดนี้ ขนาดนาคตายไปแล้ว พี่ก็ยังคงรักและเป็นห่วงนาคเหมือนเดิม ฉันอิจฉานาคเหลือเกิน นานใจ มองเธอทำ นานใจ เรื่องราวในใจก็คอย บัง นานแล้ว รู้ไหมว่าใคร ไว้วัน ยอมทนและยอมเจ็บช้ำเธอ รักใคร ท้อใช่ไหม เธอและเขาสองคนต่างกัน ช้ำใช่ไหม วันกันใจ ปล่อยเขา แล้วเริ่มใหม่ดีไหม